ครับวันนี้สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมายื่นคำร้องต่อกกต.นะครับ เนื่องจากเรามีข้อมูลว่า สมาชิกสภาผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ของพรรคพลังประชารัฐเขต 1ได้เปิดเวที ปราศัยหาเสียงนะครับ เมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ในถ้อยคำการปราศัยนั้น ปรากฏว่า มีการกล่าวถึง โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ซึ่ง ผู้สมัครหาเสียงของพรรคพลังประชารัฐเขต 1เนี่ย ได้อ้างว่า โครงการพระราชดำริซึ่งเกี่ยวข้องกับโครงการน้ำเนี่ย เป็นการดำเนินการนะฮะและผลักดันโดย หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ นะครับ เรายังกล่าวอ้างต่อไปอีกว่า รัชกาลที่ 10นะครับก็ได้ทรงนะฮะเดินทางไปเปิดโครงการ นะครับ เกี่ยวกับน้ำ โดยเฉพาะเรื่องของน้ำบาดาล ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีถึง 2-3 แห่ง มากที่สุดในประเทศไทย การกล่าวอ้างหรือดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ มาหาเสียง เป็นข้อห้ามนะครับ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี 61 โดยเฉพาะในระเบียบของกกต.ก็ระบุไว้ชัดในข้อ 17 ในเรื่องการหาเสียงว่าเป็นข้อห้าม แต่ว่าผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐเขต 1 จังหวัดกาญจนบุรีกับ พยายามจะไปเคลม นะครับผลงาน โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ มาใช้ในการหาเสียง นะครับจึงเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับงั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ได้ยื่นคำร้องต่อกกต.มาโดยตลอดไม่ว่าพรรคการเมืองไหนก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับมีการกล่าวอ้างถึง หรือมีการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์มา ปราศัยหาเสียงเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับพรรคตัวเองหรือตนเองเนี่ย เป็นเรื่องที่ อาจจะผิดกฎหมายโดยชัดเจน สมาคมจำเป็นที่จะต้องมาร้องให้กกต.ดำเนินการตามคำร้องของกฎหมาย เพื่อไม่ให้พรรคการเมืองเนี่ย ไปดึงสถาบันมาหาเสียงนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง และไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงครับ
คือกรณีนี้มันจะเหมือนกับรวมไทยสร้างชาติที่คุณศรีสุวรรณเคยยื่นร้องไป แต่ว่า บทลงโทษอาจจะเป็นแค่ตักเตือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ขึ้นอยู่กับ ข้อกำหนดทางกฎหมายนะครับ
ครับ
ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ามีการกระทำซ้ำเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่แค่ตักเตือนนะครับอาจจะต้องมีบทลงโทษ ที่หนักยิ่งกว่าการตักเตือน แต่ว่าถ้าเป็นการกระทำครั้งแรกเนี่ย กกต.ก็อาจจะมีหนังสือแจ้งไปยังให้คณะกรรมการบริหารพรรค ได้ควบคุมดูแลสมาชิกหรือผู้สมัครของพรรคตน มิให้เข้าไป ดำเนินการที่ส่อในทางผิดกฎหมายโดยเฉพาะการดึงสถาบันมาหาเสียงครับ
เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับจะถึงเลือกตั้งคิดว่ากกต.จะพิจารณาเรื่องนี้ทันไหมครับ
ผมหนักใจนะครับการทำงานของกกต.หลายเรื่องที่ผมพยายามร้องมาเนี่ยเพื่อให้มีการ ควบคุมการ ดูแลหรือควบคุมการหาเสียงของผู้สมัครพรรคการเมืองทุกพรรคนะครับให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายภายใต้ระเบียบคำสั่งของกกต.แต่การทำงานของกกต.ดูเหมือนว่าจะ เชื่องช้าไม่ทัน นะฮะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และบางคนผู้สมัครหรือบางพรรคการเมืองเห็นว่ากกต.ทำงานช้าเนี่ย ก็อาจจะช่วงชิงโอกาสนะครับในการไปฝ่าฝืนนะครับระเบียบหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องได้ซึ่ง ไม่เป็นผลดีนะฮะเพราะอาจจะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปโดยไม่สุจริตและไม่เที่ยงธรรม แล้วก็เป็นการเอาเปรียบกันทางการเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมครับ
เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้กกตเคยใช้ลักษณะแค่เตือนอย่างเดียวหรือเปล่าครับไม่ดำเนินการเอาผิดเลย
ก็น่าจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะครับและที่สำคัญ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการ ช่วยเหลือเกื้อกูลหรือลูบหน้าปัดจมูกกันหรือไม่ ผู้สื่อข่าวลองคิดดูนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่มีพนักงาน ของกกต.เนี่ยนะ